โอ้ย เดี๋ยวปะเหนียวเลย จ้า
สวัสดีครับ ผม BakiO ครับ วันนี้จะมา cast เกม Counter Strike Online จะมาอธิบายถึงจุดวางระเบิดในด่าน Dustzero ModeBasic ว่าจุดไหนดีและจุดซุ่มจุดไหนดี บางคนแล้วแต่บางคนนะ บางคนก็อาจจะบอกว่าจุดนี้สำหรับผมแล้วดี แต่มันก็แล้วแต่บางคนนะ ชอบไม่เหมือนกัน แต่สำหรับผมแล้วจุดนี้คือจุดที่ดีที่สุดนะครับ มาแล้วครับ เริ่มเกมมาก็เลือกปืนแล้วแต่ตามใจนะครับ แต่ผมใช้ สามหนึ่ง อยู่ฮะ เพราะว่าลืมซื้อปืนมา มา cast กันสดๆเลย อันนี้จะอธิบายถึงจุดวาง A ก่อนนะครับ ปึ๊บ เฮ้ย โอ้โห มาสองอ่ะ มาสอง เอาไปแดกแค่สองลูก ไปดู ล้อฝั่งซ้ายเรื่อยๆ ปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อยเพื่อน assist ให้เราแล้ว เคลียร์ให้เราเฮ้ย แวบๆ ปาระเบิดอะปาระเบิดเหรอ นี่ไง วางคนวางโกดังฝั่งซ้ายนะ วางในที่แจ้งๆนี้ บางคนไปวางหน้ากล่องไม่มีประโยชน์อะไรฮะ เสร็จแล้วก็ฮึบ โดดนี่เลย หลบหลังถัง หน้าที่ต่อไปฟังเสียง ฟังเสียงเท้า เสียงในการเล่นเกม เอฟ พี เอส ทุกเกมนะสำคัญที่สุดคือฟังเสียงครับ เสียงนี่ดีที่สุด ถ้ามีเสียงอึกคึอึกคึเมื่อไหร่เนี้ยวิ่งออกไปยิงหรือออกไปฟันได้เลยครับ ซึ่งเราจะทำการฟันให้ดูครับ ผมคนชอบฟันอยู่แล้วฮะ มาครับได้ยินเสียงเท้าแวบๆนี่ไง นี่ไง อือหือทำไมเนี่ยไม่น่าแย่งเลย ไม่งั้นได้มีดแล้วเนี่ย จุดนี้คือจุดวางที่ก็ ดีพอสมควรนะฮะ แล้วก็จุดซุ่มก็ดีพอสมควรในสำหรับส่วนตัวผมนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มจุดต่อไปคือจุดที่สอง นั่นก็คือจุด B เดินมา โอ้โห ทางโล่งทีเดียวเชียว ไป ถ้าโล่งงี้จะไปเรือหรือ รีบวาง คนวางในมุมที่อยู่กล่องแดงนะฮะ ริมริมขวาจะถึงจุดเส้นพอดีฮะ วางเสร็จปุ๊บก็หาที่หลบ ซึ่งจุดซุ่ม อุ๊ย เอ้ย เฮ้ย เกือบตาย เฮ้ยเพื่อน support ดีมาก ฮึบ นี่ไง สวน สวน เหลือสิบเก้า ไม่เป็นไรเลขเด็ด โดดขึ้นรถมานะ แล้วก็นั่งซุ่มตรงนี้ เหตุผลเพราะว่านั่งซุ่มนี้จะมองเห็นจุดวาง จุดนั้นฮะ ถ้ามีคนแก้เราสามารถมองเห็นได้อย่างง่ายดาย และถ้ามีคนวิ่งผ่านในข้างล่าง วิ่งผ่านทางข้างล่างของเราฮะ เราก็จะสังเกตจากเสียงได้ฮะ สามารถใช้ปืนหรืออะไรยิงได้ จุดนี้คือจุดที่ดีสุดในจุดวาง B นะฮะ บางคนไปวางจุดนู่นนะ ไปหลบอยู่ตรงหลัง หลังรถไอ้รถถังเลยนะ รถคันใหญ่ๆรถจี๊ปนะ แล้วก็หลบตรงมุมขวาตรงกล่อง ตรงนั้นหลายๆคนเขาจับทางได้นะ เรามาหลบทางนี้ดีกว่าครับ ง่ายที่สุด เรียบร้อยฮะ ชนะไป งั้นเราก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ก่อนฮะ บอกแค่สองจุดก่อน ถ้าพบจุดที่ดีกว่านี้ หรือว่าพบจุดใหม่ๆ เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังอีกทีครับ ขอบคุณครับ